อ่ะ
เบาดี
วันนี้เราก็ซื้อรถเรียบร้อยแล้วครับรถสองหมื่นห้า
ครับผม
โอ้โห นี่ก็ ของรอถอด
ของซิ่งของซิ่ง
ตอนนี้ของพวกนี้มันหากันไม่ได้แล้วก็ต้องหาคนที่จะใช้รถนะพี่
ใช่ครับของของแต่ง พวกช่วงล่างพวก part ค่อนข้างยากนะที่ถ้าเป็นตรงรุ่นนะ
อืม แต่
แต่พวกอะไหล่เครื่องยังมีอยู่
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปดูรถอะไรนี่เราทำรถอยู่นี่วันนี้รถใหม่ผมนิสสันพรีมิล่า
พิมิล่า
ที่ซื้อเพราะมันมีตัวแต่งที่ญี่ปุ่น เจ ที ซี ซี
なるほど。さあ、その後ろから行くにばん。
พี่คิดดู สองหมื่นห้าพัน อะ ราคาเผื่อใครสนใจอยู่รถนอกกระแส
นอกสุดๆ
พี่ราคาพอๆมอไซค์ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้
โอ้ยถูกกว่ามอไซค์สองหมื่นห้ามอไซค์แพงกว่า
มอไซค์เดี๋ยวนี้เท่าไหร่สามสี่หมื่น
โอ้ยถ้าซื้อ พี ซี อย่างนี้ราคาเป็นเกือบแสนนะครับแสนด้วย
อันนี้คือรถใหม่ สองหมื่นห้าพัน เราได้เครื่อง เอส อาร์ ใช่ไหมพี่รหัส
เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี ครับ <coughs> เป็น เอ็น เอ นะอันนี้เป็น เอ็น เอ
ที่ผมซื้อนี่เพราะอยากลองเขาเรียกว่าเป็น hobby แล้วกันแต่ไม่เคยรู้อะไรกับนิสสันเลยนี่คือนิสสันคันแรก จิเมล่าซื้อเพราะเอาไปกินกาแฟคาคอฟฟี่
เดี๋ยวคุณจะรู้สึกเลยว่าแม่ง นิกสันเนี่ยมันมีอะไรที่ นึกไม่ถึงว่าง่ายๆมันมีดีมีดีมันมีดีอยู่
นึกไม่ถึงยังไง
เครื่องอ่ะ ตรงๆเลยมันไม่แรงเท่าพวก K หรอกนะต่อให้เป็น สองพัน เหมือนกันอ่ะ
อืม
แต่มันก็ได้ความสนุกความ ความแรงแบบ เอ็น เอ ที่งงๆอ่ะ เครื่องเดิมๆสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยสองร้อยกว่าวิ่งได้สบายนะ
สองร้อยกว่า
ใช่แล้วก็ไต่ขึ้นไม่ได้ช้าด้วยนะ
อืม
อืมแต่การบริโภคน้ำมันก็จะนิดนึงด้วยด้วยนิกสันนะนิสัยเขาก็จะกินน้ำมัน
อืม โอ้รถมันยุคเก่าพี่ถ้าเทียบกับรถยุคนี้คือมันผลิตเพื่อใช้น้ำมันน้อยสุดแล้วก็ลดมลภาวะ
หน่อย อ่า ใช่อันนี้อาจจะกินน้ำมันหน่อยแต่เร่งอัตราเร่งไม่ขี้เหร่บอกเลย แต่ต้องอยู่ในสภาพที่กลับมาสมบูรณ์นะผมการันตีว่า
เออ
เอาง่ายๆขับสนุกอ่ะ
แต่วันนี้คือรถมันเพิ่งประกอบเสร็จนะ
ครับ
พี่บอยดูแล้วเป็นไงพี่อย่างวันนั้นที่เราดูกันโดยรวม สองหมื่นห้าพัน
โดยรวมสองห้าตัวเครื่องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรจุกจิกนะ
เก็บอะไรบ้างพี่
ต้องเก็บของเหลวทั้งหมดแล้วก็เช็คความพร้อมหรือเช็คความสะอาดลิ้นปีกผีเสื้อทุกสิ่งทุกอย่างหัวชงหัวฉีดต้องมาเช็คให้ใหม่หมดเลย
เสร็จแล้วผมทำให้มันสวยได้ใช่ไหมเอาให้มันเรียบร้อยก่อน
ได้ทำให้สวยได้ จริงๆนี่เกียร์ธรรมดานะทำ
อ่าผมบอกก่อน
พุงทำเฮสใส่ได้เลยเนี่ย
เหรอเอาสวยคือคันนี้ผมก็ให้เขาชนเกียร์ธรรมดานะเพราะปกติมันจะไปเกียร์ออโต้อยู่แล้วใช่ป่ะไม่มี
ครับ
ทางอู่ก็จัดการให้ชนเกียร์ธรรมดาห้า speed มันมีเต้นไม่เต้นอีกนะแต่ผมเอาไม่เต้น
ใช้ธรรมดาก็ไม่ต้องเต้นก็ได้ไม่เราไม่ได้ไปไม่ได้ไปซิ่งไหน
เพราะ ประหยัดพี่ มันเป็นรถจังก็จริงแต่คือ body มันสวยนะ
อ่าเห็น body ดูสภาพสีไม่ตรงสีไม่ตรงสีไม่เหมือน สนิมบ้างแต่รถมันเดิมหมดเลยนะ
แห้งๆนี่มันมีเพจนิสสันเจแปนพี่เคยไอ้พวกนี้มันนำเข้ามาเหรอพี่ ตอนโน้นน่ะนะ
ไม่แน่ใจนะมันน่าจะประกอบบ้านเรานะตอนนั้นอ่ะ
เออแต่เป็นนิสสันมีเพจด้วยนะ
อ่าฮะ
โอ้โห
แต่เครื่องอะญี่ปุ่นนำเข้าแน่นอนตอนสมัยนั้นนะนำเข้าญี่ปุ่นมาประกอบ
เครื่องเครื่องถึกไหมพี่ถ้าถามว่าใช้งานทุกวัน
<coughs>
เห็นคนเอาไปติดแก๊สป่ะแต่ก่อน
ใช่เครื่องถึกนะก็ค่อนข้างจะมีรวนๆหน่อยก็พวก แอร์โฟร์ พวกเนี้ย
แล้วอย่างนี้ยังไงพี่เราจะเอาออกหรือยังไง ทำเป็นกองเฟือง
ไม่ถ้าไม่อะไรก็ทำทำไอแอร์โฟร์ใช้เหมือนเดิมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกองเปลือย
อ่า
ใส่หัวเทียนเปลี่ยนใหม่ก็ได้ให้มันน่ะหัวทงหัวเทียนเช็คใหม่
อ่าจัดการ
อ่าแล้วกลับมาพอมันกลับมาปี๊ดปาร์ตเหมือนเดิมก็ ถือว่าโอเคแล้ว
แต่ที่แปลกใจคือรถได้มาประกอบเซียงกงแต่แอร์หนาวมาก <laughs> นิสสัน
เออนิสสันแอร์เย็นทุกตัวครับทุกคันเลย
นะ อันนี้คือรถที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะแล้วก็จัดการให้พี่บอยดู ภายนอก สองหมื่นห้าพัน นี่คือกันชนอะไรนี่คือประกอบเอาจริงๆนะ
ไม่รวมล้อนะสองหมื่นห้า
เหรอล้อนี่คือเอาล้อจากที่บ้านมาใส่ แล้วก็ประตูญี่ปุ่นกาบข้างญี่ปุ่นที่ใส่มา แล้วก็ ฝาหลังก็ของญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวไฟท้ายเดี๋ยวหาให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย ผม
ให้มันเข้ากัน
ผมบอกเลยเล่นพวกนี้ราคาไม่แพง ถ้าเทียบกับสามประตู
โหราคาถูกกว่าเยอะมากมาก
อันนี้อันอันนี้ผมจมไปเนี่ยพี่สองหมื่นห้าอ่าล้อล้อล้อตัดไปนะเผื่อใครหาถูกกว่านี้ แล้วก็ชนเกียร์หมื่นห้าก็สามหมื่นห้าพี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวโดนพี่บอยประมาณอาตีมันเลยสักสามสี่หมื่นเลย ให้พี่บอยไล่เก็บ
ไม่น่าถึงนะ ที่ดูมีช่วงล่างหน้าข้างหลังอาจจะไม่ได้มากมาย แล้วก็ดูพวก ความพร้อมเครื่องยนต์ ก็ไม่น่าอะไรละ
รถคันใหม่ อ่ะเดี๋ยวดูคันนี้คือจังคันนี้คือที่ผมมาสับโชว์กันวันนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วย
ไม่น่าละ อ่า อันนี้คือรถบ้าน
รถบ้านเดี๋ยวนี้ขายกันอยู่ก็ห้าหมื่นขึ้นนะ
เหรอ
ห้าหมื่น
ราคาไม่แน่ใจรถมันปีอะไรนะ
โอ้โหน่าจะปีสองพันต้นๆป่ะ
จริงอ่ะไม่ถึงไม่ถึงพวกลงไปถึงเก้าหกเก้าเจ็ดใช่ไหมเก้าห้าอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ถึงเก้าหรอก น่าจะถึงสองพันต้นๆอันนี้คือรถที่เขาขายนะผมก็เลยมาซื้อโช้คเขานี่โช้คของอะไรพี่วันนี้มาดูกัน
พูดตรงๆเลยว่ายังไม่ยังไม่ดูขนาดว่ายี่ห้ออะไร
แต่มันปรับได้หมดนะ
อ่าฮะ
แต่พี่บอยได้ขับตอนที่แบบยังก่อนเปลี่ยนมาหรือไง
ยังไม่ได้ขับเลยเดี๋ยวลองทีเดียวเลย
อ๋อ สนิมขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้คือมีปรับเซต ก็ปรับมีเกลียว ปรับซิ่งปรับเนิร์ดปรับขึ้นปรับลงได้หมด
อ่าฮะใช่
สภาพโดยรวมไงพี่ต้อง overhaul ไหม
ไม่ต้องใช้ได้
อืม นี่ดูโช้คแต่เราคือมันหาไม่ได้แล้วแล้วก็ รุ่นนี้ไม่มีเบิกด้วยโช้คก็เลยได้ตัวนี้ อันนี้ของเดิมๆพี่
เดิมนี่ก็เปลี่ยนสายหัวเทียนอะไรมา เออสายหัวเทียนนี่ก็เดิมๆนะ ไม่ได้ทำอะไร
ใช่ โดยลงนี้เราก็จะเปลี่ยน สลับโช้ค สองคันนะ ก็ ฝากพี่บอยหน่อยพี่เผื่อใครอยากมีรถอยากให้พี่บอยดูแลแบบนี้ <laughs>
ได้ครับแต่ต้องนัดคิวเข้ามาก่อนนะไม่พวกช่วงล่างพวกอะไรเข้าเพราะว่า บางคันมันมันใช้เวลาง่ายๆมันไม่ได้ทำแป๊บๆมันไม่ได้ทำบางทีบางไม่ได้ทำทำแบบครึ่งวันเสร็จหรืออะไรเงี้ยบางที
จริง
อย่าง เอส สิบห้า เนี่ยก็ทิ้งไว้นะคือ มันต้องมีการลองขับด้วยครับลองขับให้มันสมบูรณ์ให้มันให้มันดีอ่ะ ถึงจะส่งได้บางที ในคันที่แบบปัญหายังแก้ไม่ได้อ่ะ
แล้วอย่างผมนี่คือต้องไงพี่ ใส่ก่อน
อันนี้ อันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวใส่โช้คก่อน แล้วมาต่อด้วยช่วงล่างที่เหลือ
เอาเตี้ยนะ
อ่า
เอาเตี้ยจะขับได้นะ
เอาเตี้ย
เอาแบบอมๆเลยนะ
ได้
นี่วันนี้ก็แถมแล้วกันนะวันนั้นเห็นจอดอยู่ สวยมากคันนี้
รถที่ใครๆก็รู้จัก
ล้อคือจริงๆรถเหมือนกันนะแต่ล้อทำให้มันดูเด่นนะพี่
มากนะ
รถของ
ล้อล้อไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
เขาเรียกว่ารถรถของพี่โอ๊คกันนะ โอ้โหดูเครื่องเครื่องดิ มีอย่างนี้นี่คือ สุดยอดเลยนะ
เรียกว่าเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคนที่อยากได้ประเภทรถทำแล้วเป็นอย่างนี้ว่าง่ายๆ
ผมเอาให้พี่บอยทำพรีเมียร์ผมเป็นอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าคุณงบถึงก็ไปถึงอะครับ
ไม่ต้องเอาเครื่องเคให้เก็บให้มันสวยพี่
เฮ้ยเขาเก็บสวยได้แต่นี้เขาเก็บเลือกเขาเก็บโล่งด้วยโล่งโล่งในที่นี้ไม่ได้โล่งแบบเกลี้ยงอะคือโล่งแบบพร้อมใช้ไว้ง่าย
น่าจะเป็น เค ยี่สิบสี่
ฮะ
แต่ของแบรนด์เนมนะ
คุณดูท่อดีคุณดูแค่ท่อดีซะก่อน
ดูดิแต่ละอย่าง แบรนด์เนมหมดนะ นี่ก็นี่ตอนแรกคิดว่า
ไม่ธรรมดา
custom ไม่ใช่นะ มีแบรนด์เนมหมดนะ
สุดอะ ที่สุดของความหล่อ
คันนี้มาทำอะไรพี่อ่ะ
มาล้างรถครับ
ล้างรถ
ล้างรถ
รักรถต้องมาล้าง inner นะ
ลูกค้าลูกค้าคนนี้เขาจะ มาล้างที่นี่ประจำล้างแล้วก็ฝากรถแล้วล้างเสร็จคือเสร็จเมื่อไหร่ก็ช่วยโทรบอกเขามาเอา แค่นี้เอง
สีนี้แต่งยากว่าพี่ว่าผมยากสีบอล
ก็ยากนะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาจนเกินไปผมว่า
ใส่เบาะบายด้วย สวยสวย
ข้างในก็บายหมดเลย ล้ออ่ะล้อล้อสวยมาก
ล้อสวยมากถ้าเขาขายบอกหน่อยพี่บอยกระซิบหน่อย
<laughs> อะไรซ่อมวะ
ต้องซ่อมโช้คป่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องลองแต่คิดว่ามันก็ใช้ได้นะ โอเคได้ครับครับครับ
ไปก่อนไหมพี่
ไป
ไปก่อนไหมไปกับพี่กี้ก่อนไหม
ไม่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 
อ๋อเป็นไงพี่
รอรถก่อน
ดูดิเฮียสองหมื่น
ถ้านั่งบอกแปลกๆว่ะหรือว่าแต่ก่อนเขานั่งขับกันอย่างนี้ป่ะ เป็นไงไม่รู้อ่ะ มันแปลกๆ
เฮ้ยแต่แอร์แม่งหยินนะเว้ยโอ้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงเดี๋ยวบอกพี่บอยเอาเด็กให้เอาฟิล์มออกนะผมแม่งไม่ทัน นี่รถประกอบเสียงกงมันมันเกินความคาดหมายเลยพี่ เอาพี่ลองขับดูกันดิผมขับมาตอนแรก
โอ้ เผลอเผลอไปแค่ลูกหมากเองเนี่ย
จริงๆผมโทรหาพี่บอยก่อนมาผมจะเรียกรถผมไม่กล้าขับใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ผมบอกผมไม่ได้ไม่ได้จับรถเลยอันนี้บอกเลยเข็มไมล์เป็นไงพี่
ใช่ เออ
แล้วอย่างนี้เกจน้ำมันทำไงพี่ รู้
น่าดิ
แต่เขาบอกว่าเป็นที่น่าจะเป็นที่ลูกลอยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นเกินความ
ต้องดูต้องไล่ดูแต่นี่ คร่าวๆนะมีเสียงพวกลูกปืนหอน มีพวกลูกหมาก
แต่รถแต่รถมันดูเป็นรถผู้ใหญ่พี่มันดู feeling นิ่มอ่ะอันนี้บอกบอกตรง
เฮ้ยมันก็ขับชิลๆสบายๆนะ
พี่คิดดูดิสองหมื่นห้า
แล้วเดี๋ยวต้องมาไล่ดูว่าน็อตข้างล่างมีอะไรไม่แน่นหรือเปล่าด้วย
ไอ้เดี๋ยว
เช็คอันนั้นคือเช็คนะ recheck
ก็น้ำอันนี้ต้องต้องโดนอะไรพี่น้ำมันเครื่องน้ำมัน power ป่ะหรืออะไร
น้ำมันเครื่อง power ต้อง
ของเหลวทั้งหมด
ต้องดูต้องเช็คเพราะของเหลวต้องเช็คหมดเลย
อย่างนี้แอร์ไม่ต้องโดนนะยังทำงาน
แอร์ใช้ไปก่อนไม่มีปัญหาเย็นอยู่
เอาจริงๆเป็นรถที่ ผมแรกผมคิดว่าสองหมื่นห้าแล้วก็คิดว่าสไลด์อีกมาแน่นอน แต่พอขับไปขับมา
คิดว่าคิดว่าไม่น่าจะขับได้ใช่ไหม
ใช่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  เพราะล้อมันไม่มีนะ นี่คือเอาล้อกับยางที่บ้านมาใส่
เฮ้ยกระจกไฟฟ้ายังปรับกระจกมองข้างยังปรับได้อยู่เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังปรับได้อยู่อ่ะ
เฮ้ย ไอ้ยัง นี่นี่นี่จริงๆนี่คือมันแล้วเขาซ่อมเขาก็ไม่ได้ซ่อมที่ดีนะ คือเขาซ่อมก็วางไว้ข้างนอกพี่ซ่อม
อ่ะ
ฝุ่นเฟิร์นเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยใบบงใบไม้ยังอยู่ในรถเลย
เออแผงหลังยังไม่มีเลย
ข้างหลังหาไม่ได้ก็เลยช่างมัน
เฮ้ยหรือว่ามันยังวิ่งโอเคเลยเออ
เฮ้ย ดูขาดขาด
เออมันไม่ใช่ปัญหาอะไรพวกเนี้ยมันซ่อมได้คอนโซลข้างในยังดูดีอยู่นะ
อันนี้เขาเหมือนหาอะไรในจังเขามาให้พี่
นะ
ใส่ๆคือรถมันมีแต่โค้งพี่
เออ
กับเครื่อง
จากรถตัวถังเปล่าๆ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าเปล่า
ที่เขานี่เขาทิ้งแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ แล้วก็มีอะไรอยู่ก็เออเบ็ดเสร็จก็จบมาสองหมื่นนาผมบอกว่า ขอ
ทะเบียนแท้ทะเบียนถูกต้องเพราะว่ารถมีทะเบียนบ้านเราอยู่แล้ว
ขอให้ ขอ มีมีคือเนี่ยเนี่ยได้สามตัวแล้วก็ผมมองว่าคือกฎของผมก็คือจะเอารถเนี่ยคือวันนี้ไปเอาคือขอให้มันขับได้แอร์เย็น
อืม
ไอ้ที่เหลือผมเก็บเอง เออ
โอ้แต่มันขึ้นกิโลมาสามแสนหก
ไอ้นั่นช่างมันไม่เป็นไรแล้ว
ไม่รู้ใหม่บ้านเราใหม่ญี่ปุ่น
อันนี้คือความร้อนเขาบอกขึ้นตรง แต่ไอเกจเขาบอกว่าไมล์มันแค่เสียตรงวัดรอบแต่คือไอเกจน้ำมันน่าจะเป็นลูกลอย
อ่า อ่าเดี๋ยวดูก็ไม่แน่ครับรถมันจอดนานเนาะ
อืมนี่เติมมาแล้วก็คือเดาๆแล้วกัน
เช็คปั๊มตรงปั๊มติ๊กต้องง่ายๆว่ามันต้องเช็คทั้งระบบอะแต่ว่าถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ได้ปกติ
อ่ะ อ่ะขับ feeling เป็นไงพี่
เฮ้ยมันก็ปกติมันก็ปกติเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
ถ้าเทียบ ถ้าสองหมื่นห้าเป็นไง
คือคุณต้องนึกสภาพจากรถที่มันเป็นซากนะแล้วเป็นรถที่วิ่งได้เนี่ยมันมันถือว่าโอเคนะ
เอาเอาเอาจริงๆผมไม่ชอบขับนะแต่มันมีอันนึงเวลาขับไปพี่ผมเดี๋ยวผมไม่แน่ใจมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นความร้อนหรือกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยอันตรายไปเดี๋ยวพี่บอยลองไล่ดูหน่อย
ที่แน่เมื่อกี้ผมได้กลิ่นหนูอ่ะ
แต่เมื่อกี้ test แล้วคือลมข้างนอกลมไม่เข้าแต่ก็ไม่รู้ว่าไอไอไอความร้อนหรือว่าแผ่นกันอะไรมันหมดอายุหรือเปล่าเนาะ
อ่า แต่ก็ต้องมีบ้างนะรถ
แต่ก็ค่อยๆไล่เก็บ แนะนำหน่อยพี่เผื่อใครอยากจะได้แบบเนี้ย ก็ได้เล่นได้ต้องต้อง
เล่นได้ครับแต่คนที่เล่นรถอย่างเงี้ยก็ต้องมีงบมีงบในการมาดูแลมันนะ
มีเวลา มีเวลา
ไม่ใช่สองหมื่นห้าคุณกะว่าใช้วิ่งได้สบายๆมันก็ต้องมี มันต้องมีนี่สองหมื่นห้าผมบอกว่าคันนี้ถือว่าโอเคนะ
เพราะถ้าเทียบกับพวก Honda ที่มันติดลมไปแล้วอะคือซากอะไรมันก็แพงอะพี่เนาะ
อืม
อันนี้เราแนะนำว่าคุณอยากหารถที่แบบ มาลองเล่นแบบว่าเออสนุกสนุก hobby เนี่ยผมว่าเนี่ยก็ตอบโจทย์นะจริงๆมันเป็นรถที่นอกสายตา
ใช่มันวิ่งดีนะ
ที่มันไม่เล่นเพราะอะไรพี่
ที่ไม่เล่นอาจจะด้วยความที่
นิสสันบ้านเราราคามันตกอยู่แล้ว
นิสสันคนไม่ชอบ
เอส อาร์ ด้วยปะไม่เกี่ยว
ถ้าคนจริงๆบางคนไม่รู้ว่าเป็นเครื่อง เอส อาร์ ก็เลยเห็นแค่ body อาจจะไม่ชอบไม่ชอบนิสสันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนพอมารู้ว่าเป็น เอส อาร์ เนี่ยบางคนแบบ ถ้าสมัยก่อนใครที่ทันเทเวล่าที่มันออกขายบ้านเราอ่ะ ใครเคยลองขับตามบ้างมันวิ่งได้เป็นสองร้อยนะเว้ย
ไม่แต่คือเนี่ยคือบอกก่อนเนี่ยคืออะไรใสๆนี่นี่คิดดูดิพี่ภายในเราไม่ต้อง ไอ้ภายในเหลืองภายในแดงนี่มันก็ถือว่าใช้งานนะ
นี่โอเคแล้ว เก็บเครื่องยนต์เก็บความสมบูรณ์ให้มันวิ่งโอเค
เก็บสวยได้ไหมแบบทำเหมือน honda
ต้องเก็บสวยไง
แบบว่าพ่นฝาเครื่องเก็บให้มันสายยงสายยาง
ได้ไอ้นี่นะจริงๆอ่ะข้างนอกเดี๋ยวเราควรจะทำอยู่แล้วใช่ไหมโหลดแอคแอค
อ่าได้
อะอันนั้น จี ที ซี ซี อะไร
เออ เจ ที ซี อะไรสักอย่างไม่เป็นไร
เจทีเออที่เป็นรถแข่งอ่ะ
นี่คิดดูกระจกที่เขาใส่ให้นะพี่ยังเป็นกระจกญี่ปุ่นเนี่ยนี่คือเขาใส่กระจกหน้าหลังให้ผม
เอ้ยไม่มีเสียงลมข้างนอกเข้าด้วยนะ
คือคิดดูผมแบบโอเคนะพี่สอง แต่เราไม่ได้เร่งเขานะพี่ก็ประกอบกรอบให้แล้วกัน คือผมโอนผมโอนคือรถขับได้แต่เขาบอกให้หาล้อมาไงเราก็ไม่ล้อมีอยู่แล้ว รถมันเงียบนะ
ใช่เครื่องเครื่องมันอย่างเงียบอยู่นะ
นี่ชนเกียร์ธรรมดามาเลยนะ แล้วเขาบอกว่าข้อดีไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่ต้องหากล่องไง มันขับได้เลย
โอเคนะเนี่ย
โอ้ถ้าเล่น Honda สามประตู body อย่างเดียวแบบขับไม่ได้ก็หกเจ็ดแปดหมื่นนะพี่
เอาง่ายๆดูอย่างลูกค้าซื้อมาสี่หมื่นกว่าทะลุหมดแล้วอ่ะ
เนาะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นผุด้วยว่ะ ไฟมาแก้มเปล่าหรือไม่ก็สายท่อน้ำ
อันตรายไหมเนี่ย
เฮ้ยสายท่อน้ำฉีดกระจก
อ๋อไม่อันตรายอ่ะ
อย่างนี้เลยกองเลยอมยางเลยเพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดการกับโป่งนี้ก่อนเพื่อให้รถมันลงไปได้
In the land of the dreamy sea. In the land of the dreamy sea.